สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่โรงเรียนเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งโรงเรียนบ่อนที่ทิพย์เคยเรียนสมัยประถมเนาะโรงเรียนบ้านเกิดของทิพย์เองแหละพี่น้องเรียนตั้งแต่ปหนึ่งจนฮอดปห้าอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้เนาะซึ่งโรงเรียนแห่งนี้อำนวยการเพิ่นก็ได้ติดต่อมาโดนแล้วก็หลายเทื่อแล้วพี่น้องว่าอยากให้ทิพย์มาเบิ่งโรงเรียนแหน่เพราะว่าทางโรงเรียนเพิ่นมีความต้องการหรือว่าขาดงบประมาณในการที่จะโบกโรงเรียนโรงเรียนมีแล้วเนาะพี่น้องทางหลังเรานี่แหละซึ่งมีอยู่สองหลังที่ว่าก่อเรียบร้อยแต่ว่าบ่ทันได้โบกเทื่อเนาะเพิ่นก็เลยว่าอยากให้ทิพย์มาเบิ่งแล้วก็ช่วยโบกให้แหน่ <laughs> ในมื้อนี้ก็เลยว่าก็เลยว่าถือโอกาสมาเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ละเทื่อนี่ก็ไปหันไปนี่เนาะบ่ทันได้สะดวกปานใดเทื่อก่อนก็ว่าสิมาแล้วพอรถตายเอารถเข้าฮ้านเวียดตอนนั้นก็เลยแล้วเลยพี่น้องหามาจากไทยครั้งนี้ก็เลยมาเบิ่งโรงเรียนบ้านเกิดก่อนพี่น้องปกติน่ะก็บ่ค่อยได้มาบ้านตัวเองเพราะว่าคิดว่าบ้านนั้นอยู่ในเมืองเนาะก็คือสิแบบบ่ขาดเขินปานใดแต่ว่าพอมาเห็นแล้วก็ขาดเขินอีหลีอยู่พี่น้องก็บ่ต่างจากหลายๆบ่อนที่ว่าเราไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะฉะนั้นในมื้อนี้ก็ได้มาน้องๆก็ดีใจเนาะที่ว่าเห็นทีมงานได้มาเพิ่นก็โอ้มาหาเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องก็เลยได้เฮ็ดกิจกรรมไปตามที่พี่น้องได้เบิ่งในคลิปก่อนนั่นเองเนาะอ่ะบัดนี้เราก็สิมาเบิ่งสำหรับเรื่องโรงเรียนนี่ไปเบิ่งรายละเอียดแล้วก็ไปเบิ่งว่างบประมาณที่ต้องการจะใส่ในการโบกโรงเรียนหลังนี้ประมาณเท่าใดเนาะไป
อืมสบายดีคือกันเจ้าเจ้าสบายดี
สบายดีเนาะ โดยนี่ก็คืออำนวยการโรงเรียนประถมเนาะบ้านโนนสว่างเมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะขอให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนเนาะ
ผู้อำนวยการ แมน เอาอันข้าพเจ้าชื่อสุกันอรุณเดชเนาะถือว่ามาสังกัดอยู่ในนี่ก็ประมาณสิบปลายปีแล้วเนาะแต่ก็เบิ่งนี่แหละสภาพโรงเรียนก็คือตาเห็น <laughs> ถือว่าก็ยังอยู่ในสภาพที่ว่านั่นแหละถึงว่าจะเป็นเทศบาลเมืองก็จะตามเนาะแต่ว่ามันก็ยังบ่ทันเพียงพอเนาะจังซั่นถือว่าข้าพเจ้าจึงขอเรียกร้องขอเนาะทั้งมูลนิธิเนาะต่างๆ หรือว่าสมาคมทั้ง Thip Channel นี่แหละเนาะให้มาช่วยเหลือเนาะเป็นต้นว่าโบกฝาโรงเรียนเนาะอันที่ว่าจุดประสงค์เฮาอยากได้เนี่ยนะอันที่สองมาก็ถ้าว่าเป็นไปได้ก็จะได้ห้องอ่านเนาะห้องอ่าน
โดย ห้องสมุดเนาะ
หลังหนึ่งห้องสมุดเนาะมันมีปึ้มมีอ่าน ถึงว่าพวกเฮาตั้งเสาไว้แล้วแต่หึงเนาะแต่ว่าอิงใส่ทรัพย์นี่แหละเนาะมันบ่เพียงบ่พอก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะอันจังซั่นถือว่าจึงเคียงของมาทางนี้เนาะเอ้าสิเว้าเท่านั้นเด้
โดยก็ประมาณนี้เนาะก็คือจุดประสงค์ในการมามื้อนี้ก็คือมาเบิ่งโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนตอนนี้หั้นก่อแล้วแต่ว่าบ่ทันได้โบกก่อนี่มาหลายปีแล้วบ่อาจารย์
โดย โดยโดยโดย ประมาณ สี่ห้า ปีแหละ
ประมาณสี่ห้าปีแล้วเนาะช่วงนั้นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ด YouTube เนาะ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> โดยคันซั้นเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งโรงเรียนแล้วก็ไปเบิ่งคร่าวๆว่ามันสิใช้งบประมาณเท่าใดเนาะที่แต่ที่จริงเราก็ได้ลองเลาะเบิ่งแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าพา
เอออันนั้น โดยโดยโดย โดยโดย
เอฟ ซี ไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยโดยไป
อ่ะ สิพายธงแหน่เนาะเพราะว่าติดไม้อยู่นี่เพราะว่าเสือมันอ่อนคันติดไม้ใส่เสือมันสิไหล
ไปไป โดยโดย
โดยอันนี้ก็คือโรงเรียนประถมอยู่บ้านที่นี่แหละ
ปฐม
เคยเรียนโรงเรียนหลังนี้อยู่แต่ว่าตอนนั้นหั้นสิเป็นไม้บ่อนนี้เลยสมัยขึ้นปหนึ่ง
เป็นไม้
ก็จะอยู่บนนี้
แม่นแล้ว
ถือว่าหลังคานี่ก็เก่าแล้วเนาะหลังคานี่เป็นหลังคาโตก่อนบ่อาจารย์
เก่า โดยแม่นแล้วแต่แตะก่อนพุ่นแล้ว
โอ้
มันเก่าแล้วหลังจากม้างไม้ออกแล้วก็มาใส่ก่อเลยเด้
โดย
มันมันเปื่อยจากเปื่อยไปแล้วหลังคาน่ะ
อ่า
อ่า
ห้องหนึ่งนี่ยาวเจ็ดเมตรเจ็ดสิบเนาะที่ว่าทาง
แทกเบิ่งแล้ว
เฮาได้แทกเบิ่งแม่นทั้งหมดมีอยู่สามห้องสูงนี่ประมาณเท่าใดเด้
สามเมตรสามเมตร
มันก็ใกล้แล้วสามเมตรหนึ่ง
สูงประมาณสามเมตร สามเมตรปลายเนาะ
สามประมาณสามเมตรห้าพุ่นแล้วนี่
แม่นแล้วสามเมตรปลายแล้วสามเมตรห้าสิบโลดสูง
อันนี้เมตรห้าได้เนี่ยค่ะสองเถื่อ
อะไรสามเมตรโลด
สองเถื่อกับสามเมตรบ่
สามเมตร
อันนี้ก็คือสภาพโรงเรียนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งข้างใน
เด้สภาพห้องเฮียนห้องเฮียนกันนั่นนี่แหละนี่
โอ้อันนี้ก็
อืมกระดานกะ
อยากเก่าแล้วนี่เนาะ
ทางในก็บ่ทันโบกได้ในนอก
ในเนาะบ่ทันได้โบกเนาะ
แม่น
อ่ะไป
ก็ถือว่าก่อมาหลายปีแล้วมันบ่ทันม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 ันบ่ได้เฮ็ดมันบ่มีทุนนี่แหละอิงใส่ประชาชนก็
แต่ว่าไข่เนี่ยแต่ว่าทั้งเทิงนี่ปวกบ่ทันได้กินเถอะเนาะถือว่าเป็นไม้แข็งอยู่โบกได้อยู่
ยังโอเคอยู่ โบกได้
ไปไปเบิ่งห้องต่อไป
ถ่ายหลังให้ได้คันถ่ายให้แฮ่งดี
โดย
หลังคาได้แผ่นอลูซิงค์มาใส่แฮ่งคัก
อันนี้บ่ทันได้นะเนาะอลูซิง
บ่นะ เก่าอันนี้มีแต่พอเก็บอันนั้นมาใส่ซื่อๆได้อันซื้อมาใส่ใหม่ได้อันสังกะสีคอนำห้องการแด่
ตอนนี้ สามห้องสามห้อง
เพิ่นให้มาบางใดนี่มาแก้ไขด้วยสิบแผ่นเพิ่นให้มาจาบซื่อๆแม่นไม้ไม่ก็ยังดีอยู่ได้
คันได้เปลี่ยนหลังคาใหม่นี่ก็สิดีหลายเติบได้นี่เนาะ ใหม่ดีดี
ยังโอเคอยู่ไม้นี่
เฮาสอกแนวมาทากันปวงยังทันอยู่นี่
อืม อืม
นี่สามห้องเรียนเนาะสำหรับหลังนี้
ยังโอเคอยู่ดอก คือกันหมดบ่ได้โบกจักนี่
แม่ อ่ะประมาณนี้ถือว่าโรงเรียนหลังนี้หลังยังดีอยู่แต่ว่าคันได้เปลี่ยนหลังใหม่ก็สิดีเนาะเพราะว่าหลังคาตอนนี้แม่นเป็นสังกะสีเก่าแล้วมันขึ้นเมียงหมดแล้วเนาะ
สังกะสีแต่ว่ามันเก่าแล้วสังกะสีไปเฮ็ดบางรุ่นบางรุ่น
โอ้
<coughs> บ่แม่นรุ่นหน้าคือตะกี้ได้
โอ้
มันอ่อนเบิดแล้ว
ตัวที่ว่าเขาเอามาสิบแผ่นแม่นใดแม่นตัวอันนั้นแม่นบ่ตัว
อันนั้นมัน แม่นแหละนี่จาบหันกับหันนี่นี่ฮะ
โอ้ตอนที่ว่ามันเพิ่งออกบ่
จาบหันแม่น แม่นแหละ
มันเพิ่งออกแล้วทางของการศึกษาเพิ่นชด
กระซวยเพิ่นกระซวยคือกัน
ชดเชยแทน
<coughs> เพิ่นซวย
ไป ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งเนาะ
อ่าย่างจกทง
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องปสองเนาะตอนที่ทิพย์เคยเรียนตอนนั้น
อืมของ
อันนี้ปหนึ่งปสองปสามบ่เนี่ยครู
บ่มีแต่ปหนึ่งเบิด
โอ้ปหนึ่งเมื่อมีสามห้องทางนี้เป็นโรงเรียนปสอง
ปสองปสาม
ปสามโอ้เป็นหลังเป็นหลัง
ตอนนั้นปสี่
หลังนี้ก็
อยู่พุ่นปห้า
คันได้ทาสีใหม่
หลังตัวนี้ก็ <coughs> พระเจ้าซอยนี่นี่
บ่
พ่อก็ซื้อบานประตูมาใส่จ้างเขาใส่ใหม่เขาเจ้ามีแต่โบกให้กับหลังก็สิไปเบิดเลยเด้สังกะสีก่อนอันนี้ก็ได้มันเป็นรุ่นบางบ่คือรุ่นตะกี้นี่รอ
โอ้ โอ้ ຕ້ອງໄດ້ແທກເບິ່ງลังมันว่ามันยาวเท่าใดจั่งสิรู้ว่าอะลูซิงเท่าใด
ตัวนี้หันบ่ปานใดตัวนี้มันยังน้อยน้อยเพิ่นก็มานับแล้วบ่ค่อยไล่เบิ่งกับเพิ่นเบิดสามสิบสองสอบ
กับหลวงปู่บ่
เพิ่นเว้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นอันนั้นไว้ซื่อๆเพิ่นกำลังตีซื่อๆเพิ่นก็
ประมาณบ่ คัน อันนี้แม่นซองห้องเนาะ
พออยู่บ้านเพิ่นมันสิบ่แพง
ตัวนี้แม่นซองห้อง
สองห้องนะมีแต่ปสี่เบิดอันนี้สี่กอสี่คอ
ปสี่มามาเบิ่งน้องๆกันเนาะ
ตัวนี้มัน บ่ฮอดดอกสามเมตรสองเมตรปลายนี่ประมาณสองเมตรห้าสิบหรือหรือว่าสามเมตรฮอดบ่ฮอดและสามเนาะเกือบจากสามแมนเด้เข้าไปเบิ่ง
นี่สำหรับเรียนเนาะเพิ่นน่ะนั้น
เออยังโอเคอยู่ในทางเทิงพวกบ้านเฮ็ด
แต่ว่าโต๊ะตังนี่ก็พอกันนั่งอยู่บ่
นางสามนางสี่
บ่บ่อยากพออัดสามอัดสี่
บ่ คือว่าเฮ็ดเป็นจุ่มแนวนี้เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นแหละกิจกรรมกิจกรรมแล้วก็เจ้าน่ะในเวลาเขาเจ้าสอนต้องแบ่งกลุ่มเฮ็ดกลุ่มจัดเป็นกลุ่มแต่เฮ็ดแบบเมืองไทยอย่างแหละคือกันอยากใส่คือกัน
เฮ็ดเป็นกลุ่มเนาะ
แม่น
อ่าประมาณนี้
ออกลูกออก
หลังคาหลังนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่
คือกันแต่สมัยหมู่เจ้ายังเฮียนพุ่นแหละ
ต้นนี้
บ้านประตอกประตูฮะ
แม่นบ่
ฮะ
ตะกี้มันเป็นห้องไม้ตะกี้ตอนลูกเรียนนะ
ปสี่ เออ
อยู่นี่นะแถวนี้แหละบอลลินตลอด
แม่ อืม
กกสาดนี่ก็ยังอยู่เนาะกกจิก
กกจิกยังแหละ
กกบกอันนี้กกกกนี่ก็เห็นตอนตะกี้แล้วก็กกนี่ก็มีตอนนั้น
คือบ่ได้มีกกแต่บ่มีนะ
ห้องน้ำเด้ห้องน้ำยังใส่โอเคบ่
มันบ่มีน้ำ
โอ้บ่มีน้ำ
ใส่นี่โอเคได้คันว่ามีน้ำตัวหนึ่งก็ขอคันว่ามีจะได้น้ำเพราะว่าเฮาทางมันบ่ออก
ได้ โดย ทางบ่ได้เนาะ
แม่นจักแล้วมาถังแถวนี้ส่วนหลายโครงการก็บ่มีแต่จ้างเองได้ถังบ่ค่อยจ้างเองหมด
บ่ได้เอาน้ำนองใส่บ่
ตะกี้หันใช้ปีนี้บ่ได้เอาใช้
โอ้
น้ำน้องก็มันคนลงหลายมันขุ่นบ่ได้เอาใช้ธรรมดาใช้ก็โอเคนะ
โดยอันนี้ก็คือสำหรับโรงเรียนเดี๋ยวเราสิมาสรุปในตอนท้ายเนาะว่างบประมาณเท่าใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งสำหรับห้องอ่านหนังสือก่อนเนาะ
ไปไปเบิ่งนี่
โดย ไป
อยากเห็นห้องอ่านหนังสือนี่ว่ามาเด้อเอิ้นกินน้ำนี่แหละ
<laughs> ส่วนทางนี้ก็คือบ่อนพักครูอาจารย์เนาะเวลาออกจากห้องสอนเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีอาจารย์เทื่อเนาะ
เฮ้ย ไผ ไผเกาะ ลงแม่เอ้ยลงแม่เอ้ยลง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 
โดย
อะไรขึ้นไปยังนั่นนี่ตัวนี้ฮะสิบปีได้แต่ข่อยย้ายมาแต่โนนคู่พู้น
โดย อันนี้ในอันนี้ก็คือเป็นห้องอ่านหนังสือหรือว่าเป็นหอสมุดเนาะอาจารย์เพิ่นบอกว่า
สิเฮ็ดหอสมุด
ตั้งมาได้สิบปีประมาณสิบปีเนาะแสดงว่า
สิบปีเลย บ่มีงบประมาณสิเฮ็ด
ตั้งแต่อาจารย์ใหญ่มาอยู่นี่แล้วก็เริ่มตั้งเลย
แม่นก็เริ่มตั้งเลย
อ๋ออันนี้จักห้องนี่
อืม สามห้องสี่พุ่นนะพุ่นทางนั้นสิเป็นบ่อนนั่งลิ้นซื่อๆ
โดย อันนี้สำหรับห้องอ่านหนังสือเนาะ
อ่า
โอ้เดี๋ยวสิประสานทางต่างประเทศเบิ่งมีโครงการหอสมุดอยู่
อยากเฮ็ด คางคางคางคิงนี่ถือทอกหมดแล้วนี่
โดย
มีแต่เฮาก่อขึ้นแล้วก็ใส่หลังคาแล้วก็ปูก็ใส่บ้านประตอกประตูก็ถือว่าอยู่ได้เฮ็ดได้อ่านได้
อ๋อ
นะทางนั้นน่ะถือว่าเฮาเฮ็ดเป็นบ่อน <coughs> เป็นเขาสิว่าแล้วอันหยังเขาระเบียงมันเนาะบ่อนเด็กน้อยนะนางอ่าน ตัวนี้เป็นห้อง
โดย ตัวนี้เป็นห้องหนังสือ
ผู้จะออกนะ อ่านนอกก็อ่านได้นะมันก็หลายห้องเติบได้นี่หนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้เดี๋ยวสิลองประสานทางปะทอนเบิ่งก่อนเพราะว่ามีมีคนที่เพิ่นรู้จักหั้นล่ะเป็นโครงการสำหรับห้องสมุดเลย
ห้าหก อืม นั่นโอ้ยแฮงดีแล้วโอ้ยสาธุคันได้ตอนนั้น
เพิ่นจะไป ไปแต่ละบ่อนอยู่ โดย
มันส่วนหลายเข้ามาในเมืองนี่เพิ่นก็กลายไปบ่อนอื่นนะ
เห็น บ่
บ้านเฮาน่ะบ่ได้เพราะว่าในเมืองแต่ในใจก็อยากได้แหละ
ข้อเสียของอยู่ในเมืองก็คือไกล <laughs> เพราะคิดว่าในเมืองคือสิบ่ขาดเคินขนาด
กายกายกาย
ทิพย์เองยังคิดว่ามันมันบ่น่าจะขาดหยัง
คออยู่ข่อยก็คออยู่
โดย นี่เห็นบ่
เพิ่นครับเพิ่นยังกายอยู่
น้องๆมาให้กำลังใจเต็มเลยเนาะดีใจที่ว่าเห็นยูทูบเบอร์ลงมาบ้านตัวเองเนาะ
แม่น
<laughs> เห็นแต่ไปบ่อนอื่น
เห็นแต่บนอื่น
เคยเห็นบ่ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเนี่ย
เฮา
เบิ่งบ่
เอาถามมึงดูผู้ใดผู้จักส่องเนี้ย
ส่องหยังล่ะ
ทิพย์สาวลาว
นั่นเด้มักเบิ่งหยังในช่องนะ
มักเบิ่งเจ้า
มักเบิ่งเจ้าไปหันไปนี่
ท่องเที่ยว
เบิ่งโฆษณาให้อยู่บ่
ข้ามตลอด
เขาเบิ่งไปหอดต้นไปอยู่เฮือนบ้าน
อ่า
ไปอยู่ไสเกาะ
ไปเฮือนบ้าน
อยู่ไส
ตอนจะไปกรุงเทพ
โอ้ตอนไปกรุงเทพก็เบิ่งเห็นบ่ เอฟ ซี ตัวยงได้นี่
อืม
ไปเอาอีกเด้อขนมในรถยังอยู่ผู้ใดเป็น เอฟ ซี นะเด้อไปเอามื้อรถนะหั่นนะ
<laughs> ผู้ใดติดตามดู
ผู้ใดติดตามนะไปเอาอีกรถขนมยังลายอยู่หั่น
ๆอ่า
ให้ เอฟ ซี เด้ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ให้เบิด
อ้าวสวยเด้อต่างประเทศเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายสวยแด่ทางนี้เนาะ
โดย
ให้ลูกให้หลานเฮานี่แล้วได้นั่งได้อ่านได้เรียนได้รู้จักสภาพแวดล้อมเป็นอะไรในใด
โดย
อ่าดีใจนำที่ทางนี้มาหั่นนะดีใจนำดีรอ
ไป เดี๋ยว โดยเดี๋ยวเราไปลมกับหลวงปู่ทางนั้นเนาะที่ว่าเพิ่นช่วยประเมินประมาณเท่าใด
เนาะ เจ้า เจ้าเจ้า
หรือว่าเราสิประเมินเลยบ่
โอ้ยแล้วประมาณห้าต้น
เพิ่นไล่ก่อน
เฮาก็ประเมินไว้สูงไว้ก่อน
แมน
มันเหลือหามันดีมันถ้ามันบ่พอแล้วก็
มันเหลือ ยาก
ยาก
ประมาณหกต้นติสะครับคันเผื่อ
เผื่อไว้ประมาณนั้นก็ได้แต่ว่าเวลาเฮาซื้อตัวจริงเฮาบ่ได้ซื้อหลายปานนั้นเด้เฮาซื้อเทื่อละ
แมน
เอาประเมินหาไว้ก่อนเนาะพอดีพอดีแล้วเราจังเว้าเผื่อหาก็หาต้นก็เป็นอยู่เจ็ดล้านห้าเจ็ดล้านห้าปูนจักต้นเออปูนแน่นอนนี่ค่ะเจ็ดล้านห้า
ห้าห้าพอดีโลด
ทรายก็สี่ล้านสี่
ทรายนี่สี่ สี่ล้าน สองล้านสอง
สี่ล้านสี่
เอาต้นหนึ่งจากล้านปูน
สองล้านสอง
โอ
เอ้ยบ่แม่น
้
ปูนล้านห้าปูนเขียว
ปูนล้าน
ปูนเขียวล้านห้าสมบ่
แม่น
บวกเจ็ด
ซอมหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน
แม่น
แม่น ใช่สองล้านสอง
อืม ประมาณสิบเอ็ดล้าน ประมาณห้าร้อยยังบ่รวมค่าสร้าง
ค่าสร้างนี่เกือบอยากสาวพู้นบ่จักเนาะ
สาวล้าน
ประมาณว่านะหรือว่าแนวใด
บ่ว่าติมงสิบล้านสิบ่ได้บ่สำ
จังหวะ นั่นแหละบ่เรา
อ่า
ไล่ประมาณสิบ
ก็ต้องถามเบิ่งสร้างก่อนเพราะว่า
อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ราคาที่เราประเมินไว้เนาะต้นในการโบกนี่เอาเอาเวียกโบกก่อนเนาะเวียกโบกนี่ก็คือจะมีปูนแล้วก็จะมีทราย
ใช่
ทรายนี่ทั้งสองโรงเรียนนี่คิดว่าใส่ประมาณสองรถสองหาสามรถ
แม่น
ตีไว้สองรถก่อนเนาะคันมันบ่พอเราค่อยซื้อตืมแล้วก็สำหรับปูนก็คือจะใส่ปูนเขียวในการสาบสองสองโรงเรียนจะใส่อยู่ประมาณห้าต้นเผื่ออีกต้นหนึ่งเป็นหกต้นก็ได้เนาะหรือว่าจะตกเป็นเงินประมาณถ้าแม่นเฮาไล่ปูนห้าต้นนี่กับทรายสองรถนี่จะตกเป็นเงินอยู่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนกีบหรือว่าประมาณจักห้าร้อยกว่าดอลลาร์ตีเป็นห้าร้อยก็ได้เนาะ
สองรถก็พอแล้ว
ห้าร้อยห้าร้อย
ประมาณห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยป้ายหน่อยหนึ่งนี่แหละพี่น้องถ้าประเมินเป็นเงินบาทก็ประมาณ
และ
สองหมื่น หรือว่า สองหมื่น ป้ายเนาะยังบ่รวมค่าสร้างซึ่งค่าสร้างนี่น้องชายเพิ่นก็บ่อยู่เนาะมื้อนี้สร้างบ้านเฮาก็บ่มีบ่
บ่มีนะ
ก็คันประเมินนี่
อันเด้สร้างงานเท่านั้นเด้ฮะนั่งรถนะบัดเราจะไปถามเราก็ได้
ถามเราบ่
ถามเราก็ถาม
คันตีไว้นี่
ตีราคาไปโลด
ตีประมาณห้าร้อยเหรียญบ่
ประมาณนั้นแหละ
ตีประมาณเอ่อพันหนึ่งซะเนาะพันดอลลาร์เนาะ
ประมาณนั้น
ประมาณพันดอลลาร์
อืม
คือสิพอ
แม่น
ประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็
เฮ็ดห้องอ่านหนังสือให้หมู่เจ้าบ่เอ้ยห้องสมุดมันบ่แม่นอันนั้นห้องเมียนปึ้มซื่อๆนะมันมีแต่ได้ดอกอะนะ
โดย
ตัวนี้ก็เฮ็ดเออต่อไปพุ่นแหล้วลูก
เอาเอาเดี๋ยวแล้วก็สมมุติว่าเฮาโบกแล้วเนาะแน่นอนว่าโรงเรียนหลังนั้นมันก็สิบ่งามเด้บัดนี้นะ
อืม
มันก็ต้องได้ทาสีอีกเนาะ
แม่นแล้ว
ทาสีหลังนั้นนี่สิประมาณเท่าใดนะแดงตีเป็นประมาณจัก สองพัน เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
สองพันดอลลาร์เนาะ
แม่น
ก็คือสิได้ทาสี
คือสิได้ครบ
ตอนนี้ก็สิบ่ทาอีกว่าซะ
ไม่
<laughs> ตอนนี้ใครอยู่อยู่อยู่ใกล้หมู่
ให้ท่าก็ท่าแล้วท่าก็ท่าเบิดแล้วอย่าให้มันงาม
ต้องเบิ่งต้องเบิ่งตามความเป็นจริงเอาตัวที่
โดย
อันนี้ก่อน
แม่นเบิ่งโตที่จะให้เฮ็ดนี่ก่อน
แล้วก็เพราะว่าซี มันมันคันมันก็สิบ่หลายปานใดคันเราเอาสีตัวมันบ่แพงหั้นนะ
อืม
ตัวธรรมดา
แม่น
อ่าเนาะส่วนสำหรับทาสีนี่ก็จะมีสองโรงเรียนคันว่าสิทาให้แล้วเนาะหลังนั้นมันอยู่ใกล้กันแน่นอนก็คือสมควรต้องได้ทาเนาะเพื่อให้มันบ่แตกต่างกันหลายแล้วก็จะมีอีกหลังทางนี้
เออก็ต่อไปกันแน่นั่นแหล้วลูก
หลังทางนี้ก็เป็นหลังปห้าเนาะปห้าบ่อนที่ทิพย์เคยเรียนนี่แหละพี่น้องก็เป็นโรงเรียนบ้านเกิดนี่แหละได้เรียนหมดสู่หลังเนาะที่ว่าได้พาพี่น้องเบิ่งก็ประมาณนี้เนาะส่วนตอนนี้ทางทีมงานนี่ก็มีงบแล้วเท่าใดแม่น้องนิว
กินข้าวก็ได้
สองล้านสามแสนหกพันกีบ
ตอนนี้ทางทีมงานนี่มีงบให้แล้วเนาะสองล้านสามแสนหกพันกีบซึ่งงบตัวนี้แม่นงบที่ได้เหลือมาจากห้องน้ำโรงเรียนแสงเจริญเนาะที่ว่าได้ไปเฮ็ดห้องน้ำอยู่หั่นแล้วก็มันมีงบเหลือเนาะก็ได้ถามทางแม่นางแล้วก็ถามทางพ่อไม้แหล้วเนาะสำหรับงบดังกล่าวหั่นเวลางบเหลือนี่เฮาก็บ่ได้เอาเข้าถุงอะนะก็คือยกยอดไปเฮ็ดกิจกรรมต่อไปก็จะเอาหยุดจะเอางบตัวนั้นแหละเพื่อมาใส่อยู่นี่ต่อเนาะก็ได้แจ้งเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ
แม่นดีดีดี
เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าก็อยากเฮ็ดกิจกรรมเนาะหรือว่าช่วยเหลือบ้านเกิดของทิพย์เนาะหลายบ่อนเฮาก็ได้ไปช่วยแล้วก็ยังบ้านเกิดของตัวเองนี่แหละพี่น้องก็อยากให้ เอฟ ซี ร่วมประกอบส่วนเนาะคนละเล็กคนละน้อยเนาะพี่น้องเพื่อมาสร้างสาบ้านเกิดเมืองนอนเนาะเป็นกำลังใจให้เฮ็ดบ่อนอื่นเฮาก็เฮ็ดบ้านเฮาเฮาก็อยากเฮ็ดคือกันเนาะ
แม่นหั้นแหละ เออเขาบ่เฮ็ดบ้านนะเฮามันบ่มีไผเฮ็ดได้เฮ็ดซอยกันหั้นแหล้ว
<laughs> นั่นแหละเนาะพี่น้องอ่ะฝากไว้ประมาณนี้เนาะก็
อ่าอ่าขอบใจ
โดยอ่าถ้า
ขอบใจขอบใจ
จังได้ตื่มและจังสิอัปเดตให้อาจารย์หูตื่มเนาะ
แม่น
สำหรับตอนนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องๆคือกันเด้อถ้าเห็นโฆษณาอย่าข้ามเด้อเอ่ยสิบ่ได้เงินมาเฮ็ดโรงเรียนได้
แน่มีแต่เบิ่งโลด
เข้าใจบ่ เบิ่งทุกคลิป
เบิ่งแซ่ต่อ
<laughs>
โฆษณาได้เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งเนาะอ่ะเด้มื้อหน้าก็ได้เงินมาซื้อขนมเด้หั่นน่ะได้เงินจากโฆษณาเห็นบ่อย่าข้ามเด้อสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบาย
อืมอ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ง่าย
เอฟ ซี อย่างน้ำลัง อบอุ่นอยู่ในเนาะห้องเรียนบ้านเฮาก็ได้ <laughs>